อ้าวก็ ขออนุโมทนากับญาติโยมที่มาทำบุญปีใหม่นะ ปีนี้ปีปีหมูเหรอ ปีหมูหรือปีเสือ ปีเสือนี่น่าเป็นห่วงปีเสือ ฟังเป็นชื่อก็น่ากลัว เอาไป สวดมนต์ ข้ามเขาดาวกับเขาวัดว่าคุณโยม เขาดาวกับเขาสวดมนต์ข้ามปีเขา ดีแล้วนะ เขาดาวอยู่ในบ้านสวดข้ามคืนอยู่ในบ้าน คนหลายที่เขาก็วัดหลายที่เขาก็จัด กลัวไม่กลัวมัน ความสนุกสนาน ความสนุกสนานความอยากขึ้นเต็มที่ความกลัวตายหายหมด มีตัว มีหลายวัดหลายสถานที่จัด มีวงดนตรีมีคอนเสิร์ตเยอะแยะไปหมดนะ แต่เขตเราเมื่อคืนนี้ เสียงดนตรีก็เบาบางหน่อย แต่รู้สึกเสียงพลุนี่ จะนานหน่อย นานกว่าทุกปีเลยนะ จุดแบบให้สะใจเลย นะ เที่ยงคืนไปแล้วถึงตีหนึ่งได้ยินเสียง จุดยาวในบางที่ ปีใหม่นี้ก็ ขอให้พวกเรามีสติสัมปชัญญะมีชีวิตที่ดี มีคุณภาพที่ดี สุขภาพพลานามัยก็ขอให้แข็งแรงขึ้น หลีกห่างเว้นจากสถานที่ที่เป็นอันตรายต่อชีวิต โรคภัยไข้เจ็บนี่มันมาพร้อมๆกัน นะมาพร้อมกับภัยหลายอย่าง ทั้งทุพพิกภัยทั้งโจรภัย นะ ทุพพิกภัยข้าวยากหมากจะแพงนะ อาหารการอยู่การกินพืชพันธุ์ยาอาหารบางชนิดก็เริ่มแพง มันตามมาด้วยโจรภัย ภัยที่เกิดจากพวกโจรพวกขโมย เริ่มมีมากขึ้นปล้นกันกลางวันแสกๆปล้นกันจำนวนเยอะๆก็ไม่กลัวกัน คนอย่างนี้ มันมาพร้อมกันกับ พยาธิภัย คือทุพพิกภัยแล้วก็โจรภัย ภัยสามประเภทนี้มันมาคู่กัน แต่มันจะตามมาด้วยอีกภัยประเภทหนึ่งมันเกิดขึ้นแบบไม่น่าเชื่อ เป็นอมนุษยภัยแล้วนี่ คนไหนถ้าไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีความตั้งมั่นไม่มั่นคงนะ ก็จะเกิดอาการเสีย ภาษาเราเลยเสียเส้นเสียเสียจริต คนที่มีคุณธรรมไม่มั่นคงดีพอก็จะรักษาศีลไม่ได้ จากที่ไม่เคยพูดโกหกไม่เคยปล้นไม่เคยโกหกไม่เคยหลอกลวงไม่เคยลักเคยขโมย ก็จะเริ่มเป็นอะไร เพราะความอดอยากความลำบากในการเลี้ยงชีพ อมนุษยภัยก็จะตามมา มีประเภท มีร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจจะวิปริตผิดเพี้ยนจะไม่ใช่มนุษย์ มันมาพร้อมๆกันกันเนี่ยพยาธิภัยคือโรคภัยภัยคือโรค ที่เกิดระบาดแล้วก็ไม่หยุดหย่อนง่าย เพราะนั้นภัยสามประเภทสี่ประเภทอาศัยซึ่งกันและกันเกิด มีมา ก็ขอให้พวกเราระมัดระวัง ส่วนพระ เราก็ ไม่มีอะไรแล้วก็อยู่ทำวัดสวดมนต์ โยมไม่มาสวดมนต์ที่บ้านไม่มาสวดมนต์ที่วัดก็สวดมนต์ที่บ้าน ใครเจริญสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาแผ่เมตตา คนนั้นจะปลอดภัย อย่ากลัวแต่โรคแล้วไม่ค่อยทำความดี พวกนี้จะไปกันง่าย โรคมันก็จะพัฒนาตัวมันเองซะจนมันจะกลายเป็นไข้หวัดชนิดหนึ่งใช่ไหมตอนนี้มันก็เริ่มหย่อน แต่มันติดง่ายขึ้นแต่มันจะหย่อนลง จะทำให้มนุษย์เราดำรงชีวิตลำบากมากขึ้น ใครจะเป็นใครใครจะเป็นภาระให้แก่ใครก็ไม่รู้ แต่เราก็ทำไปในสิ่งที่เราคิดว่าดี ส่วนพระเราคนนี้ก็ไปฉันเพลวัดป่าห้าพระองค์ใช่ไหม ท่านนิมนต์ไปเพลเนาะ ก็ไปฉันกันที่โน่น เช้าก็ฉันที่นี่ปกติแหละ ก็ไปที่โน่น ที่ที่แต่ละที่แต่ละแห่งมันก็มีปัญหาไม่เหมือนกันแต่จะไม่มีปัญหาเลยก็ไม่ใช่มนุษย์เรา เทวดาก็มีปัญหาแบบเทวดา มนุษย์ยิ่งปัญหาเยอะ เพราะมนุษย์มันเป็นทางผ่านให้ไปเกิดเป็นเทวดา มนุษย์เป็นทางผ่านให้ไปเกิดเป็นพรหม มนุษย์เป็นทางผ่านให้ไปเกิดในอบายภูมิทุคติภูมิ แต่มนุษย์ก็เป็นทางผ่านให้ไปได้นิพพานด้วย เพราะนั้นโลกมนุษย์เราถือเป็น center เป็นศูนย์กลาง เทวดาไม่มีสถานที่บำเพ็ญกุศล ไปเกิดเป็นเทวดาก็เสวยวิมานเสวยทิพยสมบัติอยู่บนโน้นเสร็จ จะมานั่งฟังเทศน์ที่นี่ไม่มีใครไปเทศน์ให้ฟัง จะไปตักบาตรให้พระก็ไม่มี จะไปให้อาหารแก่สัตว์เดรัจฉานก็ไม่มีจะไปไหว้พระยาเจ้าบนโน้นก็ไม่มี ทุกคนไปเสวยสมบัติอันเป็นทิพย์ ที่ตนเองสั่งสมอบรมมาโดยประมาณก็โลกมนุษย์เรา มนุษย์เราเป็นฐานทัพ เป็นที่สะสมเสบียง แด่นัก บรรดาเหล่าที่จะเดินทางไกล หนทางยืดยาวไกลไปภาคหน้า ในวัฏฏะสงสารที่ไม่มีที่สิ้นสุด มีโลกมนุษย์เราเป็นสถานที่เก็บสะสมเสบียงจำมาไว้ดี ใครเสบียงเยอะก็ไปไปไกลหน่อย ใครเสบียงน้อย นี่มีพ้นโลกมนุษย์ ใครไม่มีเสบียงก็ตกจมลงไปอบายล่างหมดทีนี้ เพราะนั้นเรามาเกิดเป็นคน อย่าทิ้งการสะสมเสบียงบุญ เป็นสะพานบุญเป็นทางเชื่อมต่อ ให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เราจะได้นิพพานสมบัติ สวรรค์สมบัติมนุษย์สมบัติ ก็อาศัยมนุษย์เราเนี่ย ยิ่งยิ่งพรหมนี่ยิ่งแล้วไปใหญ่เลยไปอยู่ตรงนั้นไม่เคลื่อนไปไหนล่ะทีนี้ คนบางบางภพบางภูมิไม่เคลื่อนไม่จุติ รอดับบนสวรรค์บนสวรรค์พรหมไปเลย มันเกิดมาเป็นคนนั้นถึงบอกว่า เป็นภพภูมิที่สมบูรณ์ สมบูรณ์ในฐานะเป็นที่ตั้งแห่งบุญเป็นที่สั่งสมบารมี จะบำเพ็ญขันติบารมีวิริยะบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีขันติบารมีอะไรต่างๆรวมไปจนถึงแม้กระทั่งอุเบกขาเมตตาบารมี ศีลบารมีทานบารมีเป็นประเดิม บนโลกมนุษย์เราทำได้หมด อยู่ที่ใครจะใส่ใจเอาบารมีส่วนไหนหรือจะเอาทั้งหมด บำเพ็ญไป พวกเรามาเจอกันอยู่ตรงนี้ชั่วครั้งชั่วคราว โลกมนุษย์เป็นสถานที่จรมาพัก ตักตวงเอาเสบียงเสร็จแล้วก็จากกันไป พ่อจากไปแม่จากไปลูกจากไป ไม่มีใครมาการันตีได้เลยจะต้องไปอยู่ที่เดียวกันอีก บางคน เป็นกับเป็นกรรมถึงมาเจอกันอีกทีหนึ่งเจอก็จำไม่ได้ เพราะฉะนั้นสถานที่ตรงนี้ คนที่ตาดีปัญญาดีเท่านั้นถึงจะมองเห็นประโยชน์ของมัน คนที่หนูหาปัญญาถั่วปัญญาซาม มองไม่เห็นประโยชน์อะไรหรอกเห็นแต่ประโยชน์ในภพปัจจุบันจะกอบจะโกยกันเอา ทำทุกวิถีทางที่จะให้ตัวเองมีความสุข แต่ไม่เคยที่จะมองเห็นชีวิตในเบื้องเบื้องหน้าในบั้นปลายเมื่อตัวเอง กายดับแตกทำลายไปแล้วจะไปอยู่ที่ตรงไหนนะเวลาไหนแบบไหนยังไงก็มันคิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจ วัฏวนวนคือวัฏฏะกรรมกิเลสวิบากที่มันเป็นวนกันอยู่อย่างนี้ เข้าใจสภาวะการหมุนแปรของมันอย่างนี้นะ ทำฐานชีวิตตนเองในโลกมนุษย์เนี่ยซึ่งมีอายุสั้นน้อยนิดเนี่ย เอาให้ดี สะสมบุญให้เยอะสะสมกุศลให้มาก บำเพ็ญบุญกุศลให้มากๆทำอะไรก็ไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลัง เมื่อสิ้นชีวิตลงไปนี่ลูกหลานก็จะทำให้ไม่ทำให้ ญาติโกโหติกาจะอุทิศให้ไม่อุทิศให้ เพราะทุกคนมีบาปมีบุญมีกุศลมีเสบียงเป็นของตัวเอง พร้อมเสมอที่จะไป ในหนทางอันกันดารอันยืดยาว แห่งคนคนเดียว หรือทางอันชุ่มชื่น ชุ่มฉ่ำไปด้วยความร่มเย็นเป็นสุขแห่งใบบุญของตนเอง ซึ่งก็จะไปแต่ลำพังคนเดียวเหมือนกัน ไม่มีใครไปกับเราได้ บิดามารดาปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติญาติโกโหติกาญาติมิตรสหายเพื่อนฝูง รวมไปจนถึงแม้กระทั่งสมณะพราหมณ์ชีต่างคนต่างไป มีทิศทางให้เลือกตามบาปกรรมบุญกรรมของตนเองที่ทำเอาไว้ เพราะฉะนั้นเรามองโลกใบนี้ ให้มองเป็นประหนึ่งสถานที่พักเหมือนกับนักเดินทาง เขาจะเดินทางไกล เขาไปพักสถานีน้ำเติมน้ำมัน เพื่อไปเติมเชื้อเพลิงให้ตนเองให้รถตนเองมีพลังขับต่อไป เหมือนเรามาจากที่ไหนก็ไม่รู้มาเกิดที่นี่ แล้วจะไปที่ไหนต่อก็ยังไม่รู้ พวกเราจึงเป็นประหนึ่งนักเดินทางที่มืดมิด ชีวิตทิศทั้งสี่มันมืดมน ถ้าเป็นคนไม่มีอุดมการณ์อุดมคติในการดำรงชีวิต มาจากไหนก็ไม่รู้มาอยู่ที่นี่ จากที่นี่ไปจะไปที่ไหนก็ไม่รู้ มันจะมืดไปหมดมืดทั้งมาทั้งไป แต่เรามาจากไหนเราก็ไม่รู้แต่ตอนไปถัดจากนี้ไปก็ขอให้เรารู้ว่าเราจะไปไหนก็พอ จะได้รู้จุดหมายปลายทางของชีวิตเราเองว่าเราจะทำอะไร เหมือนอย่างอาจารย์พาพวกเราสร้างวัดนี่ รู้จุดหมายปลายทางว่าเราจะตายไปแล้วจะไปเกิดเป็นอะไร จะไปอยู่ที่ตรงไหน ทานบารมีให้อานิสงส์กี่กับกี่กัน ศีลบารมีให้อานิสงส์กี่กับกี่กัน เนคขมมะบารมี ปัญญาบารมีให้อานิสงส์เท่าไหร่ปัญญาบารมี ศีลบารมีทานบารมี ก็ดูตัวเองเอาตัวเองเป็นตัววัด ทุกวันนี้เขามี เครื่องวัดโควิด ใครจะไปไหนจะต้องวัดตัวเอง วัดให้เขาเห็นต่อหน้าต่อตาด้วยว่าไม่มีเชื้อ ต่อหน้าคณะกรรมการอสมหมู่บ้านก็จะเข้า ถ้าเราไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือฉีดแล้วก็ต้องวัด เดี๋ยวนี้ก็ต้องซื้อ ซื้อเครื่องฉีดวัดที่อาตมามีอยู่ เครื่องวัดโควิด วัดทุกอาทิตย์ดูตัวเองว่ามีไหมเชื้อ อันนั้นก็จะเข้าหมู่บ้านเขาเข้าจังหวัดเขาก็ต้องวัดให้เขาดูแล้วเก็บตัวนั้นเป็นหลักฐาน คนเรามันก็อย่างนี้เดี๋ยวนี้ชีวิตมันไม่ได้ปลอดภัย ความตายเรามันเหมือน นะมันเหมือนฟองน้ำ อ่าชีวิตเรามันเหมือนฟองน้ำมันเหมือนน้ำลาย น้ำลายเวลาเราถ่มออกจากปากตกบนพื้นดินไม่กี่นาทีมันก็แห้ง ฟองน้ำที่มันโดนกระทบจาก ตกลงมาจากที่สูงกระทบน้ำด้วยกันแตกเป็นฟองขึ้นมา อ่าไม่เท่าไหร่มันก็แตกทำลายไป ชีวิตเหมือนพยับแดด เห็นได้ยิบได้ยับอยู่ข้างหน้าแต่เดินไปไม่ถึงสักที พอนะแดดร่มลมตกพอเมฆบางก็หาย ไปปรากฏอีกแป๊บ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  ชีวิตเหมือนเนื้อที่ตากทอดนะขึ้นเขียง ย่างปิ้งด้วยเกลือแตกปรับปรับปรับไม่จุนวิจุนมาในพริบตา พระพุทธเจ้าต้องเปรียบเทียบชีวิตเรา มันดูแล้วมันไม่มีอะไรยั่งยืนมันยืนนาน มันสั้นนิดเดียว เพราะฉะนั้นชีมีชีวิตอยู่อย่างรู้คุณค่าของมัน มันอย่างปีใหม่ จริงๆเวลาเราฉลองปีใหม่นะ มันต้องสำเนียกตัวเองให้ลึกลงไปกว่านั้นอีกว่าเออ บอกว่าอายุยืนปีนี้อายุยืน อายุเท่าไหร่ละยายเจ็ดสิบเท่าไหร่ละยายแปดสิบ ไอ้ที่ผ่านมามันยืน มันยาว แต่ที่เหลืออยู่มันสั้น จริงไหมโยม เออตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว เจ็ดสิบปีนี้ เหลืออีกเท่าไหร่ นี่ไม่น่าไม่อยากจะคิดเลยใช่ไหม เออไม่อยากจะคิดละท่านแล้วแต่มันจะเหลือ พอคิดยังไงก็มันไม่เกินสี่สิบแน่ไม่เกินสามสิบแน่ พอถ้าคิดแล้วบอกว่าเหลืออีกสามสิบแสดงว่าเราต้องอายุร้อยปี แต่ความเป็นจริงพวกเรามันถึงไม่ร้อยปี เพราะฉะนั้นเวลาเราฉลองปีใหม่แต่ละปีนึงแสดงว่าเราแก่ไปปีหนึ่ง อายุมากขึ้น จากการที่เรามีโอกาสอยู่ในโลกใบนี้มากขึ้น ในขณะเดียวกันที่เหลืออยู่ที่เราจะอยู่ไปในโลกใบนี้มันสั้นลง เป็นชีวิตที่จะประมาทกับมัน ยิ่งใครบอกว่าโอ้ย Happy Birthday Happy New Year Happy แต่ถัดจากนั้นมาเราชีวิตเรามีแต่ รอเวลาจะพ้น happy นะ ไอ้ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่เราหมดกำลังใจในการสู้ชีวิตนะ แต่พูดให้เรารู้คุณค่าของชีวิตมันสั้นขึ้น ชีวิตมันเหลือน้อยลง เพราะเราใช้มันมามากแล้ว ใช้มาห้าสิบอาตมาก็ใช้มาแล้ว ห้าสิบสามปีย่างห้าสิบสี่ เหลืออีกเท่าไหร่ ถ้าอายุเก้าสิบปีนั่นก็เหลืออีกสามสิบกว่า แต่ถ้าถ้าอายุหกสิบกว่าก็เหลืออีกสิบกว่าปีนิดหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าอายุไม่ถึงหกสิบนะก็เหลือน้อยเต็มทีก็ไป การคิดได้อย่างนี้มันจะทำให้เรารู้เวลานาทีรู้คุณค่าของมันแต่ละวันแต่ละวัน ว่าเราจะต้องทำอะไร อย่าประมาทในชีวิตว่ามันมีมันมีจำนวนมากมันมียาว จริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ยอายุสั้น ถ้าเปรียบเทียบกับโลกอื่นเขาในสามแดนโลกธาตุเนี่ย มีทุกขติโลก มีสุคติโลกมนุษย์สวรรค์เนี่ย มีมนุษย์ภูมิเทวภูมิแล้วก็ทุกขติภูมิภูมิสามภูมิเนี่ย มนุษย์เราเนี่ยมีอายุสั้นสุด ทุกขติภูมินะเปรตอสุรกายสัตว์นรกภูมินั้นก็ยังยาวกว่าเรา ยาวไปรับกรรมหนัก ในขณะเดียวกันสวรรค์นะอ่าสวรรค์ภูมิภูมิสวรรค์เนี่ยที่เป็นสุคติภูมิเทวภูมิเนี่ย เขาก็ยาวกว่าเรา ไม่ว่าจะเป็นภพไหนภูมิไหนตั้งแต่ชั้นจตุมยันนู่น ปรนิมิตวสวัตตีก็ยาวกว่าเรา พรหมเองอีกสิบหกชั้นก็ยาวกว่าเรา มากไม่รู้จะเท่าไหร่ มีแต่พวกเรานี่โอ้สั้นจุดจูสั้นซะจนไม่รู้จะว่ายังไง เพราะฉะนั้นทำเวลานาทีแต่ละวันแต่ละวันปีใหม่ ให้ทำหน้าที่ให้ดี ที่สำคัญที่สุดอย่าประมาทในชีวิตให้รู้คุณค่าของมัน ผ่านไปปีหนึ่งก็ให้รู้คุณค่าของมันปีสองให้รู้คุณค่าของมัน อาตมาเคยเตือนเรียนอยู่เสมอนะ ยิ่งเอามาเรียนนะมันมาเรียนมหนึ่งตอนนี้เราก็ห้าสิบสามปีสี่ห้าสิบสี่ปีแล้ว ถ้าเรียนเรียนตั้งใจเรียนแบบไม่เสียหลัก หกปีเรียนจบมหกอาตมาก็บวกเข้าไปห้าสิบสี่เนี่ยก็หกสิบพอดี เอ่อหกปีเรียนจบมหกอาตมาอาจารย์ของเนรหกสิบปี แต่ถ้าเนรไปเรียนต่อปริญญาตรีแบบไม่เสียหลักเลยนะ เอออีกสี่ปีรับปริญญาห้าปีปีที่รับ อาจารย์ก็หกสิบห้าปี เพราะฉะนั้นใครมาอยู่กับอาจารย์ตั้งแต่ตอนนี้นะ เออถ้าอาจารย์อายุ ยืนถึงเจ็ดสิบปีก็จะเห็นพวกเธอจบปริญญาตรีได้แต่ถ้าอาจารย์อายุเพียงแค่หกสิบปีอาจารย์ไม่เห็น อาจารย์ตายก่อน เพราะจะไม่มีโอกาสพบเห็นพวกเธอถึงไปปริญญาบัตร สอนเขาประจำอย่างนี้ให้เขารู้ว่าในขณะที่เขามีความสุขแต่อีกหลายๆคนที่เกิดก่อน นะจะไม่มีโอกาสได้เห็นความสำเร็จของเขา อย่างเช่นปู่ย่าตายายตอนนี้เจ็ดสิบแปดสิบปีอย่างโยมเจ็ดสิบปีนี่หลานจะเกิดอย่างเนี้ย โยมจะเห็นไหมเขารับปริญญา ไม่เห็นเห็นไหม นั่นต้องบอกเขาว่าทำอะไรให้เขาคิดอย่าคิดถึงแต่ตัวเอง คิดถึงว่า คนรอบข้างมีอีกหลายคนที่จะจากเราไปก่อน โดยที่ยังไม่ทันจะเห็นว่าเราประสบผลสำเร็จในชีวิตอะไรเลย เพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้อยู่อย่างนี้เราก็จะทำอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตให้ดีเผื่อคนที่จะจากไปก่อนเขาจะได้ไปไปอย่างสบายใจว่าเออ คนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเขาอยู่ได้ อยู่อย่างมีหลักมีเกณฑ์มีชีวิตที่เข้าใจมีความเข้าใจในวิถีการดำเนินชีวิต ไม่ใช่ไปแบบลืมตาโพลงอ้าปากมางาบมางาบถอดลมหายใจเฮือกสุดท้ายก็ยังตาเหลือก จิตใจเป็นปณิโพธกังวลไปหมดกังวลคนมีชีวิตอยู่กังวลคนที่ยังตั้งหลักปักฐานตั้งไข่ไม่ได้ตั้งชีวิตไม่ได้ อ่าเหมือนกันชั้นใดชั้นนั้นแหละ อาตมานี่ก็เหมือนกัน ถ้าอยู่แต่ลำพังองค์เดียวเป็นพระโยคาวจรผู้เป็นพระขีณาสพ โอ้ไม่ต้องห่วงอะไรในชีวิตแต่สบายเลยไม่ต้องรับผิดชอบอะไร มีชีวิตอยู่สบายตื่นเช้าขึ้นมาบิณฑบาตฉันเสร็จเข้ากุฏิปิดเงียบ ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยนั่งภาวนาตัดกิเลสอย่างเดียวไม่ต้องสนใจอะไร เออเป็นชีวิตที่สันโดษปอนปอนเออมักน้อย เออแต่ถ้ามีลูกมีหลานมีลูกศิษย์ลูกหาเป็นภาระพรุงพรัง โดยเฉพาะถ้าจิตใจยังเป็นโลกีวิสัยยังไม่พ้นจากโลกยังไม่เป็นโลกุตระวิสัยแล้วก็ อดที่จะหวาดระแวงปริโภคกังวลไม่ได้ มันเป็นธรรมดาของสัตว์โลกผู้ยังเกี่ยวเนื่องในภูมิอยู่ในกามาวจรภูมิอยู่มันก็เป็นธรรมดา อันนั้นอย่างพวกเราเป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายายเหมือนกัน ถ้าสิ่งไหนที่เราทำให้แก่ลูกแก่หลานเรายังตั้งหลักไม่ได้ ยังไม่เป็นแบบเป็นแปลนนะพอแม่ไม่สบายใจมันจะสิ้นชีวิตก็ไม่สบายใจ เพราะเราไม่ได้วางแผนชีวิตให้แก่เขา ยิ่งจะใกล้จะตายอยู่วิตกกังวลนะ ดังนั้นต้องฝึกฝึกจิตตนเองให้สามารถสละปล่อยปละละวางสิ่งเหล่านี้ให้เป็นเมื่อคราวที่จะต้องเดินทางคนเดียวให้ได้แต่งั้นชีวิตจะไปอย่าง ดวงจิตที่มีภาวะพะวงไปไหนไม่พ้นวนกลับมาสู่ที่เดิมและแย่กว่าเก่าอีกต่างหาก เพราะพลังของจิตอำนาจของจิตมันลด เกิดจากการที่จิตไม่มีพลังอำนาจทางสมาธิทางศีลทางภาวนา อาขอให้ทุกคนทุกคนมีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนโชคดีมีชัยแคล้วคลาดปลอดภัยสมความมุ่งมั่นปรารถนาในเทศกาลปีใหม่ทุกคนทุกคนเถิด รับพรนะยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสีสานิจังพุทธาปจายโน สัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังจยสิทธิธนังลาภังโสทีกปยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังวุฒิจยัสวาสาทาวาสาจายุจาเทวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาภมังคาลังราคันตุสาปเทวตา สาปพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสาภมังคาลังราคันตุสาปเทวตา สาปธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสาภมังคาลังราคันตุสาปเทวตา สาปสังฆา นุ ภาเวนะสดาโสทิ ภาวันตุเต อ้าวกราบลาพระอรหังสัมมาพร้อมกัน